เรื่องเสียงกูเริ่มไปแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย
LungA ครับพระวิ่งบิณฑบาตได้ไหมครับ
ครับ
เอากูก็ถามดีๆจะบ่นหาพ่องอปัญญาอ่อน
กูก็ตอบดีๆคนบ้านพ่อมึงถามเลยพระวิ่งบิณฑบาตเออ
LungA แต่งงานกับผมไหม
เอ้ยพ่อมึงแต่งเธอ จะรอแต่ด่ากูวัน พระบ้านอะไรมึงมาถามคำถามพระบิณฑบาตวิ่ง
ประกาศจับผู้ร้ายขโมยขาแว่นมีลักษณะเด่นคือคางทั้งสองเย็บไม่ติดกันและปลูกรากข้าวโพดในปาก
เออพระไม่ใช่ยูเซนโบ กูสาจะไม่แหกปากแล้ว
สวัสดีคบลุงเอวันนี้หล่อมากริดเลยยะ
สวัสดีครับ คนเหี้ยอะไรถามอยู่นั่นพระเคยวิ่งบิณฑบาตไหมมึงเคยเห็นไหมล่ะใส่สบงแล้วทรงพลังเหรอ
พระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระรามอยากถามลุงว่าเป็นพระรามที่เท่าไหร่ครับ
เออเนี่ยอวตารลงเป็นพระรามพระรามเท่าไหร่ พระรามห้าหกมั้ง
เมื่อกี้โกเลมมันตีลุงตายครับผมเห็นมันบอกทนกลิ่นไม่ไหว
เนี่ยโกเลมเหม็นเปรี้ยวกูอีกเนี่ยชีวิตมันเนี่ย เออโกเลมตีกูตายเพราะโกเลมเหม็นเปรี้ยวกู กูบอกว่ากูจะสร้างปืนยังไงไม่มีใครพูดพูดแต่พระบิณฑบาตเคยวิ่งไหม
กูเห็นปกมีทหารนึกว่ามาแนวเอาตัวรอดสุดท้ายตุ่นซิมูเลเตอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่มาตลอด
เป็นไงล่ะ แม่งคิดไป creative mode เราสามารถลองปืนได้ไหมในเนี้ย ได้ป่ะ ตายกูตายกูตาย ไม่ถ้าเราไปโหมดครีเอทีฟที่เราลง mod ไปมันจะมีป่ะ
ลุงเอครับพระวิ่งบิณฑบาตไหม
ครับ
ตะโกนหาพ่องมุงอักไอควายเอ
กูอยากลองปืนนะน้อง